จากสีฟ้าสู่สีแดง โอมาร์ เบร์ราด้า CEO คนใหม่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูบอลคลับนิวส์กันด้วยนะครับเซอร์จิม แรตคลิฟนายทุนคนใหม่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มเดินหน้ายกเครื่องปีศาจแดงแล้วนะครับ โดยล่าสุดแต่งตั้งโอมาร์ เบร์ราด้าเข้ามานั่งเก้าอี้ CEO แทนที่ริชาร์ด อาร์โนที่เพิ่งลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลซิตี้หลังทำงานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นเวลานานถึง 13 ปี ซึ่งก่อนหน้านั้นเขาเคยทำงานกับบาร์เซโลนาในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย sponsorship ครับ ที่รั้วเรือใบสีฟ้าเขาคือคนสำคัญในเรื่องตลาดนักเตะและการเซ็นสัญญาผู้เล่น หนึ่งในนั้นคือการดึงเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์มาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์ปี 2022 ครับ ก่อนที่ต่อมาพลพรรคซิตี้จะสามารถกวาด 3 แชมป์มาครองได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มกราคม The Atlantic ประโคมข่าวที่น่าฮือฮาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่อแต่งตั้งโอมาร์ เบร์ราด้า CEO ทีมคู่ปรับร่วมเมือง ที่ลาออกสดๆร้อนๆให้ย้ายมาทำหน้าที่แบบเดียวกันให้กับสโมสร ขณะที่แพทริก สจวตรับผิดชอบบทบาท CEO แทนที่อาร์โนอยู่ในปัจจุบัน เบราดาสามารถพูดได้ทั้งสเปน ฝรั่งเศส คาตาลัน และอังกฤษครับ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด เคียงข้างซิกิเบกิลิสไตน์ผู้อำนวยการฟุตบอล และอีกผลงานชิ้นโพแดง คือการนำสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าความสำเร็จมาครับ ความท้าทายของเบราดาคือการเปลี่ยนแปลงสโมสรแห่งนี้ครับ ในเชิงของการบริหารไปจนถึงวัฒนธรรมขององค์กร ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุด โดยที่ต้องรอดูในระยะยาว ว่าอินเนออสจะสนับสนุนเขา ในการทำงานได้เท่ากับที่อาบูดาบีสนับสนุนหรือไม่ การพลิกฟื้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่เป็นเพียงแค่ผลงานที่ดี แต่มันจะมีค่าเท่ากับ masterpiece ที่จะทำให้เขาเป็นที่จดจำสำหรับคนทั้งโลกไปอีกนานเลยทีเดียว และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของการพลิกโฉมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ CEO ที่เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดง สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามดูบอลคลับนิวส์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ